วันนี้เรามาในโหมดคลาสสิกนะครับ พื้นหลังเราเป็น เสื่อนะฮะ อ่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปักหมุด ตำแหน่งที่ตั้งเพื่อที่จะให้ Google Map นำทางให้เรานะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ สมมติว่าเราอยู่ในไลน์กลุ่มที่เราตั้งขึ้นมานะ เป็นไลน์กลุ่มส่วนตัว ของเราเอง หรืออาจจะเป็นไลน์กลุ่มอื่นก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นไลน์กลุ่มที่มีคนอื่นอยู่ มันจะรบกวนคนอื่น เราเลยตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมา แล้วก็เราจะปักหมุดเพื่อหาตำแหน่งที่ตั้งที่เราจะไปนะให้ Google Map มันนำทางให้ ไปที่เครื่องหมายบวกครับตรงนี้ฮะ บวกนะครับ ซ้ายสุดนะ แล้วก็ไปที่ตำแหน่งที่ตั้ง ตำแหน่งที่ตั้งนะฮะ ปึ๊บ นี่มันจะขึ้นตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันที่เราอยู่เนาะ แต่เราจะไปที่สมมุติว่าเราจะไปที่ไหนดี เราจะไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็แล้วกันเนาะ เราก็ ดำเนินสะดวกต้องอยู่ที่สมุทรสงคราม ไปทางสมุทรสงคราม ไปทางราชบุรี มันก็จะไปประมาณนี้ Floating Market ตลาดน้ำดำเนินสะดวก เจอแล้ว นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นอยู่ในคลอง อันนี้ดำเนินสะดวกรถ เอาว่าเราไปที่ถนนใหญ่ ทางเข้าตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็ได้ ถนนสมุทรสงครามบางแพ อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะฮะ ไปจากทางแม่กลองนะ สมุทรสงครามเนี่ย เราปักหมุดตรงถนนใหญ่นี่เลย ตรงทางเข้าปากตลาดน้ำดำเนินสะดวกนี่แหละ ถ้าเราไปถึงตรงนี้ยังไงก็ไปถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวกแน่นอน ไม่ต้องเอาเป๊ะตรงตลาดน้ำก็ได้นะฮะ ถ้าไปถึงตรงนี้ปั๊บ เดี๋ยวเราก็เข้าไปในตลาดได้เนาะ แล้วก็กดแชร์ครับ แชร์ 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 ปึ๊บ ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาตำแหน่งตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนาะ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็จะกดตรงนี้ กดแผนที่ตรงนี้เลยนะ ที่เราแชร์ไว้เนี่ยปึ๊บ ถ้าเราออกจากกรุงเทพเนี่ย เราไปสมุทรสงครามเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องนำทางก็ได้ ในกรณีที่เรารู้เส้นทางที่จะไปสมุทรสงคราม เราก็พอไปถึงสมุทรสงครามก่อนจะเข้าไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือก่อนทางที่จะเลี้ยวเข้าจากพระราม2ไปสมุทรสงครามเราค่อยกดตอนนั้นก็ได้เนาะ หรือ กดตรงนี้นะฮะ เครื่องหมาย จุด3จุดนี่ฮะ จุด3จุดด้านล่างนี่นะฮะ อาจจะมองไม่ชัดนะฮะ อยู่ทางด้านขวามือล่างสุดปุ๊บ มันจะขึ้นตำแหน่งที่ตั้งมาเนาะ เส้นทางจากตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบัน ปึ๊บมันก็จะหาเส้นทางให้เรานี่ Google Map ก็จะหาเส้นทางให้เราปั๊บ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 ตำแหน่งของคุณ แล้วแต่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นมาว่า2ชั่วโมง2นาที129กิโลเมตรอันนี้คือระยะทางโดยประมาณนะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งปั๊บมันจะขึ้นเต็มนะมันจะขึ้นเต็มจอ ปั๊บ กดอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาอย่างเงี้ยจะมีบอก เวลาแล้วก็ระยะทางคร่าวๆนะ กดอีกทีนึงปั๊บแล้วก็อาจจะเข้าไปดูว่าออกจากบ้านเรา ไปเส้นทางไหนเราศึกษาเส้นทางไปก่อนอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บขึ้นมอเตอร์เวย์นู่นนี่นั่นไปปั๊บ ไป เส้น มอเตอร์เวย์อ้อมมาตรงนี้ปั๊บ ไปลงพระราม2ไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้แหละเรามาถึงสักสมุทรสาครอย่างเงี้ยตรงนี้สมุทรสาคร เราก็ค่อยให้มันนำทางไปเข้าไปยังจังหวัดสมุทรสงครามเพราะว่ามันจะต้องเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ ปั๊บก็เข้าไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอเคครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะฮะวันนี้มาด้วย background ที่สวยงามนะครับ อันนี้คือวิธีการปักหมุดนะครับ เป็นการปักหมุด หาตำแหน่งที่ตั้งที่เราจะไปหรือเป็นการปักหมุดหลอกก็ว่าได้นะ ในกรณีที่เราจะใช้ในการเดินทางครับผม สวัสดีครับ